ในรอบนี้ผมว่ามีแน่นอน ในรอบตัวเนี้ยนะ น้ำมันแห้งแล้วเดี๋ยวผมจะเอารอบขึ้นนะฮะ เพราะว่า ไม่อยากเอาแช่ เฮ้ย ตกดูเบ็ดไปด้วยนะฮะ โอ้โห เพียบเลยไม่ต้องรอ นี่ แล้วทุ่นจมไปแล้ว เอาละลากไปแล้วนะ เอาปลาอะไร อันนี้ก็ลากแล้วเห็นไหม เห็นไหม ลากทุ่นแล้วเนี่ย ลากทุ่นไปนู่นแล้วเห็นไหม ลากแล้วฮะ เนี่ยลากแล้วลากแล้ว อุ้ย สวัสดีครับน้าๆ พี่ๆ เพื่อนๆ นะครับ วันนี้คนบ้านนอกอยู่ในเมืองเลิกงานมานะฮะ ก็มาที่สวนนี่แหละ สวนแห่งนี้ก็มีหมายเดิมๆอยู่นะฮะ ก็ตรงร่องนี้กับที่สระเก่าแก่นะ เนี่ยที่ว่าเรารื้อ จะตกรื้อไอ้ผักออกนะ ไม่ใช่ผักต้นหญ้า ตอนนี้ก็โล่งดีแล้วนะ ก็เลย วันนี้ก็ลองดูว่าปลามันคุ้นชินหรือยัง เดี๋ยวเราจะลองตกปลากันอีกทีหนึ่งนะ ฝั่งนี้ผมลองโยนเบ็ดไปดูเหมือนกัน เพราะว่าผมเอาอาหารปลา โอ้โห ดูดิ ปุ๊บเลย ไอ้เป็นปลาดุก เอาอาหารปลาให้กับกระชังปลาที่เราตกได้นะ วันนี้ก็ มันมีรันปลาไหล รันปลาไหลที่ทำไว้อะ รันปลาไหลทำไว้ก็ที่ลองใส่ที่ว่าใช้ตับไก่ต้มนะ ในมุมนู้นนะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูด้วย รู้ได้เรื่องหรือเปล่านะ ที่จริงเห็นน้าๆ พี่ๆบอกเออเนี่ยใช้ไส้เดือนใช้อะไรนะ ไส้เดือนกับอะไรหอยเชอรี่เหรอ หอยเชอรี่นี่พอได้อยู่ เดี๋ยวหาก่อน ไส้เดือนนี่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันแห้งแล้วอะ ดินมันแห้งแล้วนะฮะ อาจจะมีนะ แต่ว่าค่ำๆอย่างนี้เร่งด่วน เดี๋ยวมันจะมืดก่อน ลองตกปลาดูก่อนแล้วกัน อันนี้ใช้อาหารเดิมๆนะเนี่ย ลองตกไปก่อนนะฮะ ทำค้างแล้ว ทำไม้เป็นคานเบ็ด แต่ทำไมอาหารมันลอยอ่ะ มันไม่จมอ่ะดิ เออ แปลก มันไม่จมเว้ย อ๋อ จมละ เห็นเบ็ดมัน สายมันยังลอยอยู่ <coughs> ฝั่งนี้ก็น่าลุ้นนะเนี่ย ปลาดุกตุ๊บตับเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ลมมันน่าจะแรงเหมือนเดิมนะ ผมว่าดูสภาพอากาศดูลม น้ำก็นิ่งๆ ไม่รู้มันใสแล้วมันจำเสียงผมได้หรือเปล่านะ มันเลยไม่กินเบ็ด หรือเป็นที่ฤดูหนาว เคยดูว่าฤดูหนาวปลาจะไม่ค่อยกินเบ็ดนะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังเงียบอยู่ เริ่มเอาแล้วนะ มันอยู่ ไม่รู้ว่าปลาเล็กปลาใหญ่ไม่รู้นะฮะ ทุ่นมันเริ่ม หรือว่าปลากระดี่มาเล่นทุ่นวะ ทุ่นขยับไปขยับมา ก็เป็นการถ่ายทำใช้ชีวิตจริงๆ เลยนะ เพราะว่ากลัวคนอื่นจะมาว่า เฮ้ย เอาปลามาใส่เบ็ดหรือเปล่าวะ <laughs> นะ มันเข้าใจกันได้นะ แต่จริงๆ ผมก็ใช้วิธีนี้ได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ย ปกติก็ถ้าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้แอบเอามันหมู เอามันหมูมาหน่อยหนึ่ง เออ นี่มันเหมือนปลาสลิดกินเลยนะ แต่มันจะไม่เห็นแล้ว มันอยู่ใน ลากไปในพงหญ้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูหอยเชอรี่ไปด้วย วันนี้จะใส่บั้งรัน ไม่รู้มีเปล่า เดี๋ยวลองไปหาดู ผมว่ามันเป็นปลาสลิดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลงลึกๆ หน่อย เดี๋ยวไปหาหอยเชอรี่ก่อนดีกว่าเนาะ สักสองสามลูกดี เดี๋ยวเอาใส่บั้งรัน ในรอบนี้ผมว่ามีแน่นอน ในรอบตรงเนี้ยนะ น้ำมันแห้งแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาลอบขึ้นนะฮะ เพราะว่าไม่อยากเอาแช่ เฮ้ย ตกดูเบ็ดไปด้วยนะฮะ โอ้โห เพียบเลย ไม่ต้องรอ นี่ อุ้ย มีปลาด้วยนะฮะ นี่ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย เห็นไหม ปลากระดี อุ้ย อุ้ย มันลากไปนู่นแล้ว เนี่ย มันลากไปนู่นแล้ว อุ้ย ลากเข้าป่า เอ้า หนึ่ง โอ้โห ปลาหมอ ปลาหมอ เฮ้ย หลุด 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 หมานยามแลง หนึ่งแต้ม โอ้ เดี๋ยว ตัวใหญ่ตัวนี้เจ๋งเลย ถ้าตัวใหญ่นะ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อ 2-3 วันนี่แหละ แห้งๆ จัง ไปใหม่ แถวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเอาปลาออกจากนี่ก่อน หอยเพียบเลย ไม่ต้องกลัวเลย นี่แหละเราจะทำเป็นเหยื่อปลาไหล นี่ปลาหมอน้อย ปลาค่อน้อย กับปลากระดี นี่จะไม่ลงแล้ว ตากไว้ก่อน เอาไปตำหอย เอ้า นึกว่าบังลันหาย เดี๋ยวดูนี้ก่อน ว่ามีตัวไหมนะ คิดว่าอาจจะไม่มีหรอก ไม่มีนะ ไม่มีแต่เหยื่อหมดเลยนะ เออ นี่อันหนึ่ง โอ้ ยังมีเหยื่ออยู่นะ เดี๋ยวเราเอาหอยใส่นะ เดี๋ยวผมเตรียมเหยื่อก่อน ปลาก็กินเบ็ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมรีบทำตรงนี้ก่อน ตอนนี้ก็ใส่ไว้จุดเดิม นี่ย้ายหน่อยนะฮะ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวเรามาทำเพิ่ม ถ้ามันเวิร์ก เอาไปใส่ในนาด้วยนะ ตกปลากันต่อ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะ ตอนนี้ทุ่นเบ็ดหายไปไหน อ๋อ อยู่ที่เดิม มองไม่เห็น ยังไม่หมด แถวนี้ บรรยากาศดีตอนเย็น วันนี้ว่าจะปักเบ็ดก็ไม่มีเหยื่อ พอมีตัวนั้นเนี่ย ตอนนั้นปลามันชอบแอบอยู่ไอ้แถวกิ่งไม้เนาะ เราตัดไปแล้ว เราก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ เนี่ย แถวนี้นะฮะ น้ำมันเริ่มแห้งแล้ว ทุ่นจมไปแล้ว ทุ่นจมไปแล้ว เอาละ ลากไปแล้วเนี่ย เอา ปลาอะไร โอ้ย ปลาดุก โอ้ ดุกน้อย โอ้ นี่ดุกไซส์ลูก โอ้ เมื่อกี้ได้ปลาหมอ นี่ได้ปลาดุก เดี๋ยวเราเอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เลี้ยงไว้ก่อน เออ นี่ยังเงียบอยู่ มันน่าจะได้กลิ่นอาหารที่เราโยนในกระชังนะ ก็เลยโยนเบ็ดไว้ใกล้กระชังหน่อย โยนใกล้ๆ แถวนี้นะ เนี่ยแหละ ลุ้นกันต่อครับ โอ้ อันนั้นก็ลากแล้วเห็นไหม เห็นไหม ลากทุ่นแล้วเนี่ย ลากทุ่นไปนู่นแล้วเห็นไหม ลากแล้วฮะ เนี่ย ลากแล้ว ลากแล้ว อุ้ย ปลาหมออีกแล้ว ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ เลี้ยงไว้เหมือนเดิม พวกนี้เดี๋ยวได้กินอาหารไปก็โตไวฮะ ดูแล้วมันเป็นทรงๆ แล้วไม่ใช่ปลาหมอธรรมชาติไง มันเหมือนปลาหมอพันธุ์อะ เหมือน เพราะว่าเขาซื้อรอบข้างเนี่ย อย่างสวนเนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยนะ เขาบอกว่าเขาเอาปลามาลงหลายร้อยนะ ปลาหมอชุมพรหรือหมอพันธุ์อะไรไม่รู้ จำไม่ได้ เขาบอกฝนตกเนี่ย เดือนนี้แหละที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกปลาออกบ่อหมดเลย กำลังได้ 2-3 เดือน ตกที่เดิม ตกที่เดิม ทำค้างไว้ ดูฝั่งนี้ด้วยนะ เหมือนมันลากทุ่นไปที่อื่นแล้วเนี่ย หรือลม นะ รอลุ้นนะครับ เลยจะเงียบ เปลี่ยนเหยื่อก่อน แถวๆ นี้ดู ไล่ยุงกันนะฮะ ยุงเริ่มมา ลมแรงเอายุงไม่อยู่เลย <coughs> ลมพัดไปที่อื่นอีก ลองย้ายจุดดูนะฮะ ตอนนี้ควันเริ่มมาละ หาอยู่หากิน หลังเลิกงานนะฮะ ช่วงนี้ มืดค่ำแล้วเงียบเลย ได้มาสามตัวนะ บรรยากาศ ลมเหมือนลมหนาวมาอย่างเงี้ย น่าตั้งแคมป์มากเลย <laughs> น่าตั้งแคมปิ้ง ฝั่งนี้ก็เงียบนะ น่าจะหลับหมดแล้วมั้ง มันเตรียมเหยื่อไม่ทันนะ ว่าจะหาตับมาแล้วก็เอามาเกี่ยวเบ็ดดูนะ ก็ไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรนะ พรุ่งนี้หยุดนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ นี่เราก็ใส่บั้งรันไว้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามันได้ผลยังไง ไม่แน่ใจฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะ อันนั้นก็มาติดตามกันวันพรุ่งนี้นะครับ ค่ำมืดแล้วยังไงก็จะขอตัวกลับก่อนนะฮะ เพราะว่ามืดค่ำแล้วนะ ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ด้วยนะ ปลาก็ตกปลาก็คงไม่อันนี้ละ แต่ที่จริงที่สระนี่นะ ถ้าตกกลางคืนผมว่ามันน่าจะกินนะ เพราะว่าสมัยก่อนเคยตกกลางคืนปลาดุกมันกินดีมากนะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าปลามันจะมีเยอะมีน้อยอะ เงียบไปละ มองไม่ค่อยเห็นละ ครับ ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับคลิปหน้าดีกว่านะ ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาดูบั้งรันตอนเช้านะว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ขอยุติแค่นี้ก่อน ค่ำแล้วนะฮะ วันนี้ก็ได้ปลาตามที่เห็นเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆ น้าๆ นะ เข้ามาติดตามรับชมคอมเมนต์กัน โอ้ ก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจนะครับ ถ้ายังไงก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปเนาะ ถือว่าเรามีเพื่อน มีเพื่อนอยู่ที่ข้างในนี้เหมือนกันนะครับ อีกโลกใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ สวัสดีครับ